ร้านคาเฟ่ Sis the Day คาเฟ่ซาลอนสาขา Warehouse สามสิบ นะคะ ซึ่งเปิดโดยพ่อโจแล้วก็ส่วนใหญ่จะอยู่ที่นี่ ใช่ไหมคะ
ถ้าไม่ไปไหนก็อยู่ที่นี่
ไม่ไปไหนก็อยู่ที่นี่ ถ้าไม่ได้ติดธุระเพราะฉะนั้นเนี่ย แอบบอกว่าพ่อแม่คนไหนที่สนใจเรื่อง homeschool แล้วก็อยากจะมาจิบกาแฟร้านสวยๆ แล้วก็พร้อมกับพูดคุยพ่อโจเนี่ยก็มาหาได้ที่ปากซอย Warehouse สามสิบ เลยนะคะ ค่ะมาถึงคำถามที่สองคำถามที่ ที่ถูกถามบ่อยในเรื่องของการทำ homeschool นะคะ มีเทคนิคหรือมีอะไรที่สามารถให้เขาช่วยนำไปไกด์แนวคิดหรือว่ากลั่นกรองไหมคะว่าควรลูกเนี่ยควรเรียนในระบบหรือว่าควรเรียนแบบ homeschool ดี ถ้าสมมติอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าจะทำ homeschool ลูกดีหรือเปล่า
อันแรกก่อนนะครับ ส่วนมากผมจะเริ่มจากบอกสิทธิก่อนว่า ทุกคนมีสิทธิในการจัดการศึกษา แล้วก็ homeschool เนี่ย มีความเทียบเท่า มีความเป็นสถานศึกษาเทียบเท่าโรงเรียน ดังนั้นมันไม่มีอะไรปกติกว่าอะไร มันอยู่ที่ว่าวิถีชีวิตของเราเนี่ยเหมาะกับอะไร อย่างเช่นว่าผมขึ้นดอยเป็นประจำเดินทางตลอด ย้ายจังหวัดด้วย แล้วจะ ไม่รู้จะฝากลูกกับใคร อันนี้วิถีชีวิตใน homeschool เหมาะแน่ๆ เพราะว่าไปไหนเราพาลูกไปด้วยได้ ไม่งั้นก็ต้องเอาลูกไปอยู่ประจำหรือต้องฝากย่าฝากยาย ซึ่งเราก็ไม่ไม่สะดวกในการฝากคนอื่น ใช่ไหมครับ แต่บางคน เขาอยู่ติดที่ไม่ไปไหน ติดที่ สิบสอง ปีนะเป็นอย่างน้อย เพราะว่ามันต้องไม่ไปไหนเลยอะลูกต้องเรียนแถวนั้น อันนั้นก็ก็อาจจะเหมาะกับโรงเรียน ใช่ไหมครับ อย่างเช่นถ้าถามคน homeschool หลายๆคนจะบอกว่า เออเขาไม่สะดวกไปส่งลูกตอนเช้าอ่ะเพราะว่า เดี๋ยวนี้การทำงานนะครับอ่า เดี๋ยวนี้เวลาทำงานมันเหลื่อมกันได้เนาะบางคนทำงานจนถึงดึกตื่นสาย มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องตื่นหกโมงเช้า ทำอาหารส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเย็นสามโมงเย็นไปรับ ถ้าเวลาของเราเหลื่อมชีวิตมันไม่เหมาะสมนะครับจะเห็นว่าโรงเรียนมันไม่เหมาะสม ดังนั้นใน homeschool อาจจะเหมาะสมกว่า แต่ว่า เอาเป็นว่าความเหมาะสมในบริบทของของ ของครอบครัวของการทำงานก่อนปัจจัยการใช้ชีวิตทั่วๆไปเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้แล้วว่าเราจะเหมาะกับ วิถีไหน
แปลว่าให้ดูไลฟ์สไตล์เป็นหลัก
ใช่ ในโรงเรียนก็มีทั้งที่ ที่ออกมาได้ผลดีใช่ไหมครับดีเลยประสบความสำเร็จในการศึกษาหรือในชีวิตต่อนู่นนี่นั่น ครับหรือว่า มีปัญหาสารพัดจะปัญหาก็มี homeschool เนี่ยที่ผ่านมาถือว่าปัญหาน้อยอาจจะเพราะว่าคนทำน้อย ครับก็ยังไม่ค่อยเจอปัญหาในเชิงที่ว่าความล้มเหลวทางการศึกษา แต่ก็มีปัญหาเรื่อยๆอย่างเช่นว่าพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมง มันก็
คอนฟลิก
เหนื่อยนะเหนื่อยหรืออาจจะปะทะกันเองหรือบางคนก็ พ่อแม่สอนลูกลูกก็ไม่ฟังลูกต้องไปเรียนกับครูถึงจะรู้เรื่องอะไรอย่างนี้มันก็มีนู่นนี่นั่นเหมือนกันหรือว่าอะไรนะประเด็นเรื่องเพื่อนน้อย ใช่ไหมครับประเด็นเรื่อง หลักสูตรที่เรียนไม่สอดคล้องกับ ระบบการศึกษาทั่วไปเรียนไม่เหมือนเพื่อนเขา
อืม อืม
ก็เป็นก็เป็นแล้วแต่ปัญหามีปัญหา
มีมีคอนฟลิกต์บ้าง เมื่อกี้กำลังพูดถึงว่าก่อนที่กำลังจะขับรถมาหาพ่อโจที่ร้านเนี่ยค่ะแต่มีมีความคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาเรื่องหนึ่งกับคำว่า homeschool คืออยู่ดีมันก็มีความรู้สึกมีคำนี้ผุดขึ้นมาในหัวว่าจริงๆเนี่ยทุกที่บนโลกใบนี้คือ school แล้วก็เราเรียนหนังสือตลอดเวลา เราไม่ได้เรียนแค่ตอนที่เราไปโรงเรียนแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความเป็นจริง ไม่ว่าจะทำ homeschool หรือไม่ homeschool เนี่ยเหมือนเราอะต่อให้ไม่ใช่เด็กก็ตามเราหมายถึงว่าทุกเวลามันคือเรากำลังเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นการทำการทำ homeschool ก็คือ คือพอพอกลับมามีความรู้สึกนี้ตุ๊กตาเลยรู้สึกว่าจริงๆเราไม่สามารถแยกเวลาเรียนรู้ออกจากลูกเลยได้แม้แต่วิธีเดียว เพียงแต่ว่าเราจะส่งลูกไปในโรงเรียนที่เป็นระบบก็คือ fix เวลาเหมือนเหมือนกับเราส่งตัวเองไปทำงานประจำหรือเราเรียนรู้แบบเวลาที่เราจัดสรรเองแบบอิสระเสรีใช่ไหมคะ
อืม
ความคิดประมาณนี้มันมันถูกต้องไหม
มัน ใช่ครับก็มันมีอีกอีกแง่มุมหนึ่งด้วยก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเราพาลูกไปโรงเรียนเนี่ยเราเราเรียกว่ามอบตัว
อ่ามอบตัว
ฮะ มอบตัวคือเรามอบสิทธิในการจัดการศึกษาให้กับให้กับครูในโรงเรียนเป็นผู้จัด
ค่ะ
เราไปยุ่งด้วยไม่ค่อยได้
อ๋อ
ครับแต่ว่าพอเราจัดการศึกษาแบบโฮมสกูลเนี่ยเราพ่อแม่หรือครอบครัวเนี่ยเป็นเป็นผู้วางแผนทางการศึกษาแล้วว่า
อืม
เราจะจัดการศึกษาด้วยกันอย่างไร
อืม
ด้วยวิธีไหนเนื้อหายังไง
อืม
เรียนรู้แบบไหน
อืม
สไตล์ยังไง
อืม
อันเนี้ยครับคือคือครอบครัวเป็นผู้ตัดสินใจ
อืม
เราไม่ได้มอบสิทธิให้คนอื่น
อืม
ครับปกติแล้วถ้าถ้าเราไม่พร้อมผมมองในมุมนี้แล้วกันนะว่าสมมุติว่าโรงเรียนเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่อ support คนที่ไม่พร้อมในการดูแลลูกเอง
อืม
ครับเมื่อก่อนนับเป็นร้อยๆปีมาโรงเรียนก็ยังไม่มี
ไม่มี
ใช่ไหมครับก็พ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงลูกหรือว่า
อ๋อพ่อแม่สอนเอง
community ครอบครัวอาจจะเป็นเมื่อก่อนเป็นครอบครัวใหญ่หรือชุมชนช่วยกันดูแล
ค่ะ ค่ะ
มีการส่งลูกไปฝึกงานเป็น apprentice ใน
ด้านต่างๆอ่า
shop ด้านต่างๆครับจนกระทั่งพอระบบอุตสาหกรรมเข้ามาเนี่ยพ่อแม่ต้องไปทำงานเต็มเวลาไม่มีเวลาดูแลลูก
อืม
ก็มีโรงเรียนขึ้นมาเพื่อตอบรับเรื่องนี้ว่าเออเอาลูกไปเข้าโรงเรียนจะได้มี
อืม เราพ่อแม่ไม่ต้องคิดอีกเลย
มีที่ ใช่ไม่ต้องคิดแล้ว
ว่าต้องเรียนอะไร
ใช่มากหน่อยอาจจะทำเพิ่มก็จะกลายเป็นการทำเพิ่มนอกโรงเรียน
อืม
ซึ่งมันก็จะกินเวลาชีวิตลูกไปอีกว่าลูกไปเรียนเนี่ยวันหนึ่งก็เจ็ดแปดชั่วโมงแล้ว
แล้วก็ยังบวกไปอีกเรียนแล้วเรียนอีก
ยังต้องมาบวก ใช่เรียนแล้วเรียนอีกมันไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตละ
อืม เออคำถามที่เกิดจากพ่อแม่ที่อยากทำ homeschool แต่ว่ายังไม่พร้อมหรือว่ายังไม่กล้า มักจะมีเงื่อนไขหนึ่งที่คิดว่าถ้าลูกไม่ได้ไปโรงเรียนเหมือนคนอื่นใช่ไหมคะจะไม่ได้วุฒิแล้วพอไม่ได้วุฒิจะไม่ได้เข้าทำงานคือมันจะไม่สามารถเหมือนกับสิ่งที่สังคมกฎเกณฑ์หรือบรรทัดฐานที่สังคมยอมรับทั่วไป พอเมื่อกี้พ่อโจ้อธิบายมุมนี้ตุ๊กตาเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี mindset ที่กลับกันอยู่นิดนึงจริงๆโรงเรียนเป็นเครื่องมือมาช่วยพ่อแม่ที่ไม่มีเวลาต่างหากแต่ถ้าตอนนี้วิธีคิดที่เรากำลังคิดว่าเราเอาลูกไปโรงเรียนทั้งทั้งที่เองจริงๆเราเองเราก็รู้สึกว่า อาจจะไม่ใช่สำหรับเราแต่เพียงแต่ว่าเรากลัวว่าลูกจะไม่ได้อยู่ในสังคมไม่ได้เรียนจบไม่ได้ตอบโจทย์บรรทัดฐานเหมือนสังคมที่กำหนดไว้ทั้งทั้งที่ตอนนี้ มันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีผลลัพธ์ให้เห็นแล้วว่า จบคือเรียนตามครรลองทั้งหมดอะค่ะ ประถมมัธยมมหาลัยปริญญาโทเอกด้วยซ้ำพอจบออกมา แล้วไม่สามารถเข้าสังคมได้หางานทำไม่ได้ตกงานกันเยอะก็กลายมาเป็นปัญหาสังคมที่ตอนนี้มาคุยมาสะท้อนกันอีกว่าเด็กเรียนจบมาแล้ว คุณสมบัติหรือ skill การทำงานไม่พอต้องหา skill เพิ่ม เมื่อกี้ที่พ่อโจ้เล่าอะค่ะสำหรับตุ๊กตาก็เลยเหมือนเหมือนเข้าใจว่าอ๋อ mindset ที่ถูกต้องมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ mindset ที่ถูกต้องคือกระบวนการที่ทำให้ลูกมีความรู้แล้วก็ skill ในการทำงานได้ แต่จะไปโรงเรียนหรือจะ homeschool นั่นเป็นวิธีการใช้เป็นแค่
เป็นวิธีการ
how to
ใช่ครับ
กลับมาอีกหนึ่งประเด็นเงื่อนไขที่หลายครอบครัวอยากเอาลูก homeschool แต่ว่าจะชอบมีคำ excuse ประมาณนี้ว่า เราไม่มีเวลาหมายถึงคุณแม่ขนาดนั้นที่จะสอนลูกทุกอย่างแล้วก็เราไม่มีความรู้เพียงพอแต่ว่าตอนนี้ตุ๊กตาเห็นใน community เพราะว่าตุ๊กตาก็เป็นสมาชิก Homeschool Network ของพ่อโจ้คือทุกคนก็จะมาโพสต์ถามว่าอยากลูกเอาลูกไปเรียนรู้เรื่องนี้มีกิจกรรมไหนบ้างแปลว่าตอนนี้ เราไม่จำเป็นต้องสอนได้ทุกอย่างถูกไหมคะ เขาเรียนกันยังไงบ้างคะพ่อแม่ที่ทำบ้านเรียนให้ลูกอะค่ะ
ก็ อ่าผมขอไปทีละประเด็นนะครับประเด็นแรกก่อนเรื่องวุฒิการศึกษา
ค่ะ
เนื่องจากว่า Homeschool เนี่ยถูกรับรองโดยโดยอ่าพรบการศึกษาอยู่แล้ว ดังนั้นถึงแม้เราจะเอาลูกมาเลี้ยงเองนะครับแต่เราสามารถจดทะเบียน
ค่ะ
พ่อแม่นี่แหละครับไปจดทะเบียนโดยตรงกับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ค่ะ
สังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เท่ากับว่า
สพทอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะค่ะ
อ่าใช่ครับสพท เท่ากับว่าครอบครัวเราเนี่ยประหนึ่งโรงเรียนโรงเรียนหนึ่ง
ค่ะ
ที่ออกแบบหลักสูตรเองได้
ค่ะ
ครับเปรียบก็เหมือนกับโรงเรียนทางเลือกจะเห็นว่าโรงเรียนทางเลือกแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีแนวทางการสอนไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีทางเลือกมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจดทะเบียนได้เหมือนกับโรงเรียนทางเลือกแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ครับซึ่งเงื่อนไขในการจดทะเบียนเนี่ยไม่ได้มีเงื่อนไขซับซ้อน
อืม
คือไปไปเขียนหลักสูตรซึ่งก็มีเครือข่ายช่วยเขียน
อื
ครับมีคนช่วยเขียนหลักสูตรอยู่
ม
วุฒิขั้นต่ำของผู้ที่ไปจด การจัดการศึกษาโดยครอบครัว require แค่ม หก
ซึ่งต้องเป็นพ่อแม่ด้วย
ไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครองครับเป็นผู้ปกครองที่ถ้าพ่อแม่สมมุติว่าไม่สะดวกใจเซ็นมอบอำนาจให้ผู้ปกครองคนอื่นได้ให้ญาติได้ให้เพื่อนได้ให้ครูได้
อ๋อ อืม อืม
ครับแล้วก็ require วุฒิแค่ม หก ว่า
อืม
ผู้จัดการศึกษามีวุฒิขั้นต่ำม หก ก็ไปจดทะเบียนได้ละ
อืม ค่ะ
หลังจากจดทะเบียนแล้วเนี่ยเราก็สามารถออกวุฒิรายปีให้ลูกได้ตั้งแต่อนุบาลจนถึงม
อืม
หก
ก็คือแปลว่าเด็กอายุ ไม่ได้ว่าต่ำมากี่ขวบอะคือพอพร้อมเข้าอนุบาลก็คือไปขอได้เลย
ก็สตาร์ตตั้งแต่ ใช่ครับ ตั้งแต่ประมาณสามขวบขึ้นไปอะครับก็คืออนุบาลแล้วก็ประมาณหกขวบขึ้นป
อืม
หนึ่ง
แล้วยื่นปีต่อปีป่ะคะ
ปกติแล้วจะเป็นช่วงชั้นครับแต่จะจะเขียนหลักสูตรเป็นปีต่อปีก็ได้ช่วงชั้นก็คืออนุบาลช่วงหนึ่งอ่าปหนึ่งถึงปสามช่วงหนึ่งปสี่ถึงปหกช่วงหนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วแล้วช่วงชั้นเนี่ยไม่จำกัดจำนวนปีใช่ไหม คือถ้าเด็กเอาพูดง่ายๆคือถ้าเด็กยื่นสอบผ่านก็อาจจะได้วุฒิเร็วกว่าปกติอย่างนี้ด้วยป่ะหรือไม่เกี่ยวอะคะ
เอ่อ ยังไม่มีกฎหมายรองรับตรงนั้นครับคือปกติจริงๆมีนะแต่ว่าโดยกระบวนการเนี่ยเรายังถือว่าให้วุฒิปีต่อปีเป็นวิธีที่สอดคล้องกับกับทั้งวัยวุฒิทั้งระบบการศึกษาเอ่ย
อ๋อ อ๋อ ทั่วไป ค่ะค่ะ
ว่าอย่างนั้นครับก็นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งมีวิธีอื่นๆอีกครับอย่างเช่นว่าเราเรียกว่า Umbrella School อย่างนี้ผมพูดถึงหมู่บ้านเด็กก็คือเอาลูกไปฝากไว้กับโรงเรียนที่มีโปรแกรม Homeschool ถ้ากับลูกเป็นนักเรียนสถาบันนั่นแหละ
อ๋อแล้วเขาจะรับรองให้
เขารับรองให้แล้วเพียงแต่ว่าสถาบันนั้นบอกว่าไม่ต้องมาโรงเรียนนะเดี๋ยวถึงเวลาก็มาสอบ
อ๋อแล้วเขาให้แผนการเรียนการสอนแนะนำมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่าใช่มีครับ ถ้าเป็น Umbrella School ก็จะมีแผนการเรียนแนะนำมาด้วย
อ๋อ
ครับมี Umbrella School ก็เป็นวิธีหนึ่งจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือศูนย์การเรียนศูนย์การเรียนเดี๋ยวเล่าไว้ก่อนก็ได้เพราะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
อ่ะค่อยว่าก่อนอ่ะเอาเรื่องโฮมสคูลพ่อแม่ค่ะอ่า
อ่า ก็ก็เป็นอันว่าหลักๆอะครับเรามีกระบวนการได้วุฒิแน่นอน
คือได้วุฒิแน่นอน อ่า
และมีหลายวิธีด้วย
อ่า
อ่านี่ก็เรื่องหนึ่ง
ค่ะ แล้วเมื่อกี้ค้างไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแม่ไม่ได้รู้ทุกอย่าง
อ่า
เออเราจะสอนลูกยังไงได้ แต่แม่ต้องแต่แม่ต้องรู้การวางแผนการสอนคือตอนคือคิดว่าลูกจะต้องเรียนอะไรเรียนอะไรอย่างเงี้ยแม่ต้องรู้ใช่ไหมคะหรือว่าตอนที่เราไป
ก็ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรู้นะ
หรือว่าพอเราไปยื่นสพฐแล้วอะพอบอกว่าวุฒิรายปีอะเรามาสอบแปลว่าเขาก็จะมีวิชาที่กำหนดไว้ว่าจะต้องสอบอันนี้อันนี้ให้ผ่านแล้วได้วุฒิถูกไหมคะอย่างน้อยก็ต้องเรียนตามนั้นคณิตสังคมอันไม่รู้ตุ๊กตาเข้าใจถูกเปล่าอ๋อ
เออ ไม่จะไม่จำเป็นครับ คือตอนที่ไปจดทะเบียนนะครับเราต้องยื่นแผนการศึกษาถ้าเราเขียนแผนไม่เป็นทางสวทเขาจะมีเขาเรียกศึกษานิเทศ
อืม
เป็นคนช่วยเขียนแผนให้เรา
อืม
ปกติก็จะใช้แผนที่ล้อกับกระแสหลัก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามีที่ปรึกษาช่วยเขียนแผนครับอาจจะจ้างอาจจะเป็นอาสาสมัครอาจจะเป็นอะไรก็ตามหรือคนเคยทำมาแล้วมาช่วยเราเขียนแผนอะไรก็ได้ครับเราจะเคยเห็นข่าวในทีวีบ้างมั้งบางคนอาจจะเคยเห็นโรงเรียนวิชาจับกิ้งก่าวิชาตกปลา
ก็ไปสอบได้เหรอ
ก็แล้วแต่ใช่ครับก็สอบตกปลา ทำไมจะสอบไม่ได้
หมายถึงว่าเราเป็นคนสร้าง curriculum เองสร้างวุฒิเอง
ใช่ครับ
แล้วข้อสอบมาจากไหนคะ
ก็สอบจากแผนของเราเองไงครับถ้าเรา
เราจะข้อสอบเองคือหมายว่ามีกรรมการเป็นคนหลักฐานประเมินให้เราเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นบุคคลที่สามประเมินว่าตามแผนที่เรายื่นไปลูกเรียนได้ลูกทำได้แล้วเขาก็รับรองให้อย่างนี้ใช่ไหมถูกปะ
เอางี้เราลองภาพนี้ก็ได้ครับว่าสมมุติว่าลูกเราเป็นนักเรียนประเทศอะไรดีฟินแลนด์แล้วกันฟินแลนด์การศึกษาดีเขาว่านะ
เออเออ เออ
ฟินแลนด์เรียนเหมือนเมืองไทยไหม
<laughs> ไม่เหมือน
แล้ว
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่เคยไปไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนจริงๆไม่เหมือนอย่างแรงเลย
อืม
คนละเรื่องกันเลย
ไม่เคยไป
แล้วเราอยู่ฟินแลนด์สักสี่ห้าปีเนาะลูกอยู่สักปสี่แล้วกัน
เออ เออ
เรียนอะไรมาก็ไม่รู้ไม่เหมือนประเทศไทยแหละ
เออ
มาเมืองไทยเนี่ยปุ๊บจะเข้าปห้าเห็นไหมครับ
อืม
ประเทศไทยก็รับรองการศึกษาฟินแลนด์ให้เลย
อ้าว
ทั้งที่เรียนไม่เหมือน
ไม่รู้จักเลยด้วย
ไม่รู้จักเลยด้วย
เออ
แล้วไม่ใช่เพราะฟินแลนด์ครับเอาคันนี้มาจากประเทศอะไรอีกดีล่ะเอธิโอเปียแล้วกัน
เออ
เออเรียนอะไรมาก็ไม่รู้แหละแต่ลูกจะมาเข้ามหนึ่งประเทศไทยอ่ะ
ก็รับรองให้ได้
เราก็รับรองให้ได้คือคือมันมีกรณีเดียวที่รับรองไม่ได้ก็คือว่าสิ่งที่ลูกเติบโตมาหรือได้เรียนรู้มาเนี่ยมันไม่มันไม่สอดคล้องกับวัยวุฒิหรือวุฒิภาวะของเด็ก
อืมอืม
มาแล้วอ้อแอเหลือเกินเนี่ยไม่ได้แล้วอาจจะต้องกลับไปเรียนปหนึ่งใหม่ไหมแต่ถ้าปกติแล้วเนี่ยมันสอดคล้องกับกับวัยกับวุฒิภาวะ
อืม อืม อืม
ก็รับรองได้ครับ
อ๋อจริงๆอยากถามลงลึกไปในเชิงวิชาการอีกแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าที่เรามาพูดวิชาการแบบเป็นเป็นหัวข้อว่าตั้งหลักสูตรยังไงแล้วก็จะต้อง
อ่า
ต้องกี่เปอร์เซ็นต์แล้วรับรองยังไงแต่ว่าวันนี้เราเราอยากพูด concept ของ homeschool แล้วก็เมื่อกี้ก็พูดถึงพอเราพอเราเขียนแผนเองว่าเราอยากจะจัดการเรียนการสอนลูกยังไงแล้วเราก็เอาลูกไปฝึกเรียนรู้ skill ต่างๆตามที่ที่เราเขียนไว้
ก็ตามแผนใช่
ซึ่งในแผนเราจะเขียนกี่วิชาก็ได้ตามเราปะคะหรือว่ามี
ก็ก็ใช่ครับเปลี่ยนวิชาก็ได้ตามเรา
อ๋อแล้วเขาก็ให้วุฒิให้วุฒิเหมือนเดี๋ยวขอโทษนะคะจากอนุบาลจบป
คือ
หกจบมหนึ่งมสองมสามอย่างนี้เลยเหรอคะ
จบมหก ได้เลยครับ
ถึงมหก
ถึงม หก คือเขาเป็นคนตรวจแผนก่อนอยู่แล้วไหมครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปอ่าขอจัดการศึกษาเนี่ยปุ๊บเขาจะตรวจแผนเรา
อืม
ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าแผนมันไม่เหมาะสม
เขาจะขอปรับ
เขาก็จะเขาก็จะค้านตรงนั้นอยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าเออขอปรับนะมันไม่เหมาะสมอันนี้มากไปอันนี้น้อยไป
เออ เออ
แต่ถ้าดูกันแล้วว่าเฮ้ยได้ได้ได้พอไหววิชาจับกิ้งก่าเนี่ยพอไหวอยู่ก็โอเคก็ผ่าน
อ๋อ ซึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับวิชากระจับกิ้งก่าแต่นอกจากจับกิ้งก่าแล้วมันก็มีอื่นๆที่เหมาะสมกับวัยวุฒิเขาด้วยอย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่ลูกผมไปเรียนเรือใบอยู่ปีหนึ่งก็วิชาทะเลครับอยู่อยู่กับเรือใบมีวิชาเดียวเลยคืออยู่
แล้วปีนั้นก็ได้วุฒิป
วิชาทะเล ปีนั้นก็ได้วุฒิครับอ่าตอนนั้นประมาณป สี่มั้ง
ก็ได้วุฒิปสี่มาจากการไปแล่นเรือใบ
ครับ
เออก็จริงทุกคนไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องถ้าเขาอยากจะเก่งสักเรื่องหนึ่งเป็นหลัก
เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง
เออ
เอ่อ
อยู่ที่เขา
นักการศึกษาเขาจะมองมองเผื่อให้เรานิดนึงครับว่าเด็กควรจะรู้อะไรบ้างควรจะมีพัฒ
เออ เป็นพื้นฐาน
ใช้พัฒนาการตามวัยอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งถ้าเราสามารถตอบได้ว่าไอเรือใบเนี้ยทำให้เขาได้เติบโตตามวัยเขาได้กินอาหารถูกต้องเขาได้ออกกำลังกายเขาได้เรียนรู้
อืม
สังคมวิทยาศาสตร์ตามเหมาะสมแก่วัยด้วยเรือใบแล้วมันก็มันก็จบ
อืม อืม อย่างนี้แปลว่าเด็กสมัยเนี้ยเกิดมาปุ๊บก็อยากเป็นอะไรนะลิซ่าแบ็คพิงค์ชอบเต้นมากเต้นจนไม่อยากไปโรงเรียนก็ก็สามารถที่จะ support ลูกโดยการไปทำ homeschool แล้วก็โอเคลูกยังอ่านออกเขียนได้ตามวัยแล้วที่เหลือก็ให้เต้นไปเลยใช่ไหมคะแล้วก็ได้วุฒิมา
ก็เต้นเลยครับ ใช่ครับ
เลิศอะทำไมตอนตุ๊กตาเด็กๆไม่ <laughs> แม่ไม่ทำ homeschool
ส่วนมากไม่รู้ครับว่าว่าเราทำอย่างนี้ได้แต่จริงกฎหมายไม่ใช่เรื่องใหม่ครับกฎหมายมีมานานแล้ว
อืม อืม อืม
อ่าพรบนี้มีตั้งแต่ปี สี่สิบ ก็ยี่สิบกว่าปีมาแล้ว
หนูก็โตแล้ว
<laughs> แต่จริงๆก่อนหน้านั้นก็มีคนทำ homeschool ครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ผมเล่าไงคือเป็น umbrella school ไงคือเข้าโรงเรียน
อืมอืม
แล้วผอก็บอกว่าไม่เป็นไร
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาหรอกลูกคุณเก่งไปนู่นน่ะ
เดี๋ยวก็จะทำนะคะ เดี๋ยวตุ๊กตาจะทำอุ้ยได้ความรู้จากพ่อโจเยอะมากเลย ทีนี้ ต้องถามหน่อย บางคนก็บอกว่าคำนวณอันนี้เรื่อง financial บ้างแล้วบอกคุณพ่อคุณแม่บางคนคำนวณแล้วบอกว่าทำ homeschool ลูกบางทีอาจจะไปไปมามาแพงกว่า ที่ต้องไปโรงเรียนอีกจริงไหมอ่ะแต่ตุ๊กตาดูถ้าต้องพาไปทำกิจกรรมให้ได้อย่างใจทั้งหมดก็
อ่า ก็
ก็พอสมควร
อยู่ที่การวางแผนนะครับ
อืม
คือ อ่าถ้าคนรวยจ่ายได้เยอะก็จ่ายเยอะ
อ่า
คือถ้าเขาจ่ายเยอะเนี่ยเขาเข้าโรงเรียนเขาก็จ่ายเยอะ
เออ
เข้าโรงเรียนก็เทอมละล้านเนาะ
อ่า อ่าอ่า
ปีละล้านก็จ่าย
เออ
ครับคนมีน้อยก็จ่ายน้อย
อ่าก็เรียนแบบเรียนแบบเหมาะสม
ก็ โรงเรียนเออโรงเรียนวัดโรงเรียนบ้านโรงเรียนอะไรจ่ายจ่ายเท่าที่มีจ่าย
ค่ะ เออ
homeschool ก็เหมือนกันก็
เออ
คือบางคนจัด homeschool แล้วทัวร์รอบโลกเลยก็ได้
ว้าว
ครับแต่เราไม่มีเรา afford ไม่ได้ขนาดนั้นไง
อืม
เราก็แค่แต่
ทัวร์รอบประเทศก่อนก็ได้
แต่ผมขึ้นไปทำงานบนดอยไหมผมก็พาลูกไปทำงานกับผมด้วย
เออก็เรียนตั้งเยอะตั้งแยะอืม
ใช่ครับ ก็คือ อย่างเพื่อนผมคนหนึ่งเป็นชาวนา
ค่ะ
ครับเขามีนา เอ่อดูเหมือนไม่มีอะไรคือเราบางคนก็ไปดูถูกดูแคลนนะครับว่า
ค่ะ
เฮ้ยชาวนาเงินก็ไม่มีแล้วจะดูแลลูกยังไงปรากฏว่า
ค่ะ อืม
นาเขาเป็นที่เลี้ยงดูเด็กได้สารพัดทุกอย่าง แล้วที่ที่หนักกว่านั้นก็คือว่าผมนี่แหละคนไม่มีนาผมต้องเอาลูกไปแปะกับนาเขา
เออเพื่อให้ลูกเรียนรู้เรื่องนาเรื่องดินเรื่องปลูกข้าว
เพื่อ ใช่ ลูกเราไปต้องมาอยู่บ้านเขาครับไปเลี้ยงเป็ด
เออ
ไปฝึกเลี้ยงเป็ดไปทำนาไปเกี่ยวข้าวไปดำนาไปปลูกผัก
ค่ะ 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 ค่ะ
นาเห็นไหมครับนาที่แบบเหมือนกับไม่มีอะไรเลยเนี่ย คือคุณมีตังค์คุณก็ซื้อนาไม่ได้อะคือคุณทำนาไม่ได้ไง
เออ เออ
เออคุณต้องไปจ้างคนทำนาให้ครับอันนี้ไม่ต้องจ้าง
ค่ะ อืม
คุณมีนาเป็นทรัพย์สมบัติ
อืม
ผมมีร้านกาแฟใช่ไหมครับตะกี้ก็คุยกันเรื่องร้านกาแฟก็ข้างล่างนี่เราเพาะเชื้อแบคทีเรียอ่าเพาะเชื้อจุลินทรีย์เอง
อืม
สำหรับการหมักขนมปัง
อืม
เราได้เรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องการการเพาะเชื้อเลี้ยงเชื้อการหมักยีสต์
อืม
การอู้ชั่งตวงวัดการนู่นการนี่เรียนได้จากร้านกาแฟหมดเลย
เดี๋ยวตุ๊กจะมาขอกากกาแฟไปสครับผิวนะคะได้ยินว่าสครับแล้วผิวเนียนเดี๋ยวเดี๋ยวจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยว
เห็นไหมครับทุกอย่างมันเป็นมันเป็นที่เรียนรู้ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวสครับแล้วจะมาบอก <laughs> ได้ยินมา
ครับ
<laughs> ค่ะก็โอ้ homeschool ทำยังไงไม่ต้องกังวลเรื่องวุฒิแล้วอะไรอีกอะไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องวางแผนเดี๋ยวนี้มีที่ปรึกษามี
อ่า
community แบบอย่างเราก็มาปรึกษาได้มีอะไรอันนี้พ่อโจ้ตอบคำถามสองคำถามแรกของตาไปแล้วว่าเออ homeschool ตัดสินใจยังไงแล้วก็วิธีการเป็นยังไงในเบื้องต้นนะคะอยากรู้ว่าที่พบมากอีกมีอีกไหมคะขออีกสักหนึ่งคำถามที่พบมากๆเลยที่คนมาถามเรื่อง homeschool หรือปัญหาที่เจอใน homeschool เพื่อเพื่อตอบเป็นแบบ common problem หรือ common question ด้วยกัน
เอ่อส่วนมากก็คือเรื่องสังคมครับว่าพอทำ
อืม
homeschool เนี่ยหลายคนจะห่วงว่าเด็กไม่มีสังคม
อืม
ครับอันนี้ก็จริงๆมันก็อยู่ที่ลักษณะนิสัยของของพ่อแม่และเด็กด้วยคือบางคนอยู่ในโรงเรียนก็ไม่มีเพื่อนไม่มีสังคม
ค่ะ ค่ะ
ครับ homeschool เนี่ยก็มีทั้งสองแบบคือบางคนพ่อแม่เก็บตัวก็ไม่มีสังคมแน่นอนลูกก็จะมีปัญหานิดนึงเรื่องขาดสังคม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ทีนี้เอ่อจริงๆชาว homeschool มีเยอะแล้วทุกคนก็คิดมีเป้าเดียวกันคือลูกขาดสังคมเห็นไหมครับก็ที่ว่า
อืม
Homeschool Network ก็เกิดขึ้นด้วยเรื่องนี้
อืม
แล้วไม่เฉพาะ Homeschool Network คนที่ทำ homeschool ทุกคนมองเป้าแรกหาสังคมให้ลูกก่อน
อืม
ดังนั้นก็จะมีเครือข่ายมีการพาลูกมาแจมกันทำกิจกรรมร่วมกันการทำกิจกรรมร่วมกันหนึ่งคือได้สังคมสองคือแชร์ค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ
มันจะไปตอบปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยว่าถ้าเราไปเรียนไปจ้างครูสอนมันก็แพง
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นแบบ private อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
แต่มาแชร์กัน แลกกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
แชร์กันสอนตะกี้ผมได้คุณพ่อที่เป็นสายวิทยาศาสตร์ก็มาช่วยสอนลูกผมผมก็สอนคอมพิวเตอร์แลกกันครับอย่างนี้ได้มันก็มีมีมีการ sharing มี
ก็
มีสังคมขึ้นมา
เขาเรียกว่าอุดจุดกังวลตรงนี้ไปซึ่งซึ่งตุ๊กตารู้สึกว่าตอนนี้หมายถึงปัจจุบันนี้สองพันยี่สิบนะคะเรื่องของกลัวลูกไม่เข้าสังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าห่วงน้อยมากเพราะว่าเรามี
ใช่ โซเชียล
แพลตฟอร์มมี social community หลายอย่างที่เราอยากจะ
มีโซเชียลอีกต่างหาก
เอาลูกไปเข้าสังคมแถมจะเป็นสังคมไหนก็ได้แบบกระโดดข้ามด้วย
ใช่ใช่
ก็เลยตรงนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับสมัยนี้แล้วใช่ไหมคะก็วันนี้ได้ความรู้มากมายนะคะเกี่ยวกับ homeschool แล้วก็ได้หลักคิดได้ทั้งวิธีการแล้วก็ ได้สังคมได้ที่ปรึกษาหลายอย่างก็ถ้าใครสนใจเรื่อง homeschool นะคะ ลองเข้าเพจกลุ่ม Homeschool Network นะคะ หรือว่าจะ inbox มาหาพ่อโจ้ inbox มาหาตุ๊กตาในเพจ Happy Mom ก็ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพ่อโจ้ด้วยนะคะ
ครับสวัสดี